Espresso and Cigarette ผลิบานตลอดการมีชีวิตกับเปราะบางเกินกว่าจะให้ใครเข้าใกล้ ผลิบานตลอดการมีชีวิต ความหมายที่แท้จริงของชีวิตคืออะไร อาจต้องใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อหาคำตอบ แต่ว่าหนังสือเล่มนี้ผู้เขียนไม่ได้บอกว่าค้นพบคำตอบนั้นแล้ว แต่ว่านำเสนอมุมมองประสบการณ์ส่วนตัวที่ได้ผ่านช่วงเวลาต่างๆของชีวิต ทั้งความสุข ความเศร้า ความสับสน และความตระหนักรู้ เปิดเผยทางด้านที่เข้มแข็งและเปราะบาง เพื่อชวนให้เราได้ใคร่ครวญถึงความหมายของการมีชีวิตในหลายแง่มุม เราคิดว่าเล่มนี้น่าจะเป็นเล่มที่ปลอบประโลมใจฮีลใจเหมือนทำให้เราอาจจะไม่ได้รู้สึกโดดเดี่ยว ไม่ได้รู้สึกอ้างว้าง อาจจะค้นพบความหมายของชีวิตมากขึ้นว่าอะไรคือสิ่งที่เราให้คุณค่าอะไรที่จะทำให้ชีวิตเรามีความหมายผ่านประสบการณ์แล้วก็มุมมองของผู้เขียน ส่วนเล่มเนี้ย vibe จะเป็น คือถ้าเล่มเนี้ยเป็นเล่มฮีลใจใช่ปะเรารู้สึกว่าเล่มเนี้ยจะเป็นเล่มที่บีบคั้นหัวใจ อาจจะเสียดแทงใจบ้าง อาจจะมีการทำร้ายจิตใจ แต่มันอาจจะเป็นเพื่อการรู้จักตัวเอง และอาจจะคนรอบข้างมากขึ้น คือพูดถึง defense mechanism อะกลไกการป้องกันตัวเอง ในเล่มนี้มี 10 เรื่องสั้นของการป้องกันตัวเอง โดยการแบบสร้างกำแพง อาจจะพูดจาไม่ดีใส่คนอื่นอะไรประมาณอย่างเงี้ย ภายใต้รอยยิ้มเย็นชา คำพูดประชดประชันและการหันหลังหนี หลายครั้งซ่อนหัวใจที่บอบช้ำและหวาดกลัวของเพื่อนมนุษย์ เมื่อสามารถมองทะลุกำแพงเหล่านั้น เราอาจพบความเข้าใจใหม่ทั้งต่อตัวเองและต่อผู้คนรอบข้าง เพื่อรักษาความสัมพันธ์ที่อบอุ้มกันและกันได้อย่างแท้จริง